ครับผมสวัสดีครับก็อีกแล้วเช่นเคยครับ วันนี้มาติดตามแต่สวนแตงโม แตงโม ถั่วมาแตงโมอีกแล้วครับ แตงโมที่ใช้โสมแดง แตงโมของใคร ใครเป็นคนทำแตงโม เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนแตงโมครับเขาชื่ออะไรตามผมมาครับ <laughs> ตามมา
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักหนะครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อ อเนก คนหนองแวง ครับ
ครับผมแล้วอันนี้
เนี่ยนะ
แตงโมตรงนี้มันเนื้อที่มันกี่ไร่ครับ
14 ไร่ครับ
14 ไร่แล้วคุณอเนก ฉีดโสมแดงตรงนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ฉีดไป3 ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งแล้วอันนี้คุณอเนกรู้จักโสมแดงนี่ใครเป็นคนแนะนำครับ
ครับ นี่คุณติ๊กแนะนำมาครับ
<laughs> ครับอันนี้
แนะนำมาให้ใช้โสมแดงครับ
ครับคุณอเนกแวนวันแท้นะครับใช้มาตลอดใช้มาอย่างต่อเนื่องแล้วอันนี้คุณอเนก
ครับ
ฉีดไปกี่เที่ยวแล้วครับ
ฉีดไป3 ครั้งครับ
3 ครั้งอัตราฉีด
ตาขีดก็ ครึ่งฝาครับ
ครึ่งกว่านี้
ครับครึ่งฝาตอนนั้นเป็น20
ต่อน้ำ
ลิตร
20 ลิตรไม่เอาเข้มเลยว่างั้นเถอะครับผม
ครับ ครับเข้มเลยครับ
ก็คือครึ่งกว่า50 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรเลย
เพราะแตงโตแล้วครับ
ครับผมแล้วอันนี้ฉีดไปทั้งหมด3 ครั้ง
ครับ
แล้วขวาขาวฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ก็ ฝาขาวก็3เหมือนกันครับ
3เหมือนกันฝาขาวนี่ฉีดตอนช่วงลูกเป็นลูกใช่ไหม
ครับ ครับช่วงเป็นลูกครับ
อ๋อช่วงเป็นลูก
ฝาแดงช่วงเล็กครับ
ครับผมแล้วอันนี้เห็นว่าแตงโมก็เช่นเคยครับมันมีปัญหาเนี่ยทำไมครับฝนตกหนักมันเป็นยังไงครับฝนมันตกทุกวันไหม
แล้วก็ฝนตกเรื่อยๆครับ
ตกมาตลอดเลย
แต่ว่าโสมแดงก็พอช่วยได้
ครับผม
อยากดีเยี่ยมนะครับ
ครับผมแล้วนี้มันถ้า
แต่ว่า
ตัวเนี้ยถ้าแตงโมนี้ถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีใช่ไหม
ครับ
แต่มาใช้โสมแดงก็คือ
ครับโสมแดงก็ฟื้นฟูสภาพต้น
ครับผม
ให้มันเขียวสดทนนานครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีครับที่ อยากให้พี่น้องเกษตรกรให้ใช้
ครับผม
สายตามนะครับ
มาดูนะครับตามมาดูครับ
รูปทรงสวยเลยครับ
ดูครับ
ทรงงามครับ
กล้องซูมครับกล้องซูม แล้วตรงนี้แตงโมตรงนี้อีกกี่วันเก็บครับ
อีกประมาณ8 วันครับ
8 วัน
7-8 วันครับ
โอ้โห
นี้ก็ได้
โอ้อย่างนี้ยังเก็บไม่ได้อีก8
2-3 โลแล้วครับ
วันใช่ไหม
ครับ7-8 วัน
โอ้อีก 8 วันไม่ขนาดนี้เหรอ
ครับ
มันจะ
กำลัง
ช่วงนี้ช่วงขยายตัวใช่ไหม
ครับกำลังสร้างกำลังกินอาหารช่วงนี้
โอ้ดูครับนี่มาใกล้ๆครับดูนี่ดูผิว
ครับยังไม่ถึงอายุครับ
เอาฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้โห แน่นโป๊ะเลยครับนิ้วแทบแตกครับโอ้โห
แกในใช้ลม แหวกแตงโมให้ดู
นี่ครับเนื้อจะแน่น
อันเจ้าของแหวน
ยัง
นั่น
ไม่ถึงอายุครับ
เอากล้องซูมไปที่เจ้าของครับโน่น โอ้นี่ขนาดฝนตกตลอดนะครับแต่มันเหมือนว่ามันโอ้โหมันช่วยได้เยอะนะ
ยังไม่ถึงอายุ ครับออกเรื่อยๆครับ
ใบเบยจะเขียวลูกเลิกก้านเกินมันไม่นะมันคือมันไม่เหี่ยวนะ
ครับเขียวดี
ครับผมปกติถ้าน้ำแช่อย่างนี้ตกบ่อยๆต้นนี่มันจะเหลืองไหม
ครับมันจะเหลืองครับ
นั่น
ถ้ามันตกบ่อยมันจะเถามันจะโทรมมันจะเหลือง
แต่นี่มันโอ้โห
นี่ใช้โสมแดงมามันก็ ฟื้นฟูได้ ทำให้ใบเขียวเข้ม
ครับผม ไอ้เขียวเข้มก็คือช่วยได้เยอะ
ประทับใจเลยครับ
ก็รู้สึกว่าอเนกเนี่ยจะโดนปัญหาเกี่ยวกับฝนตกหนักเนี่ยนะ
ครับ ผล
ฝนตกหนักน้ำท่วมแต่อเนกก็เก็บแตงได้
ครับ เพราะว่า ฝนมันตกบ่อยครับ
<laughs> โอ้คุณอเนกนี่มองแล้วดวงจะสมพงษ์กับฝนจริงๆนะฝนตกน้ำท่วมครึ่งองค์ครึ่งเอวก็เคยเจอใช่ไหม
ครับ
ฝนตกน้ำท่วมครึ่งเอวครับแต่คุณอเนกก็ได้แตงโม
เพราะว่า ดี